ไม่เห็นย้อนไปย้อนมา เอาแล้วครับ ใจ รอเลย
เป็นไงบ้านฉันใหญ่หรือเปล่า นี่ไม่ได้กลับบ้านมานานเลยคิดถึงพ่อกับแม่มากๆเอ้า หาอะไร
เอา ก็หาหมาเลี่ยมทองมึงไง
ข
จะหามาทำไมล่ะ
อบคุณพี่นุชนะครับ
กูอยากเห็นไง
มันมีอยู่แล้วแต่มึงก็ได้
ว่าซีกนึงมันใช้ทองเท่าไหร่อะไรยังไงมึงไม่เปิดเอาขโมยสักซีกหนึ่ง
เดี๋ยวหมาอยู่หลังบ้าน
หมาหลังบ้าน
เอออยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวต้องนั่งรถกอล์ฟไป
โอ้โหมีรถกอล์ฟ คุณใดมึงแอร์เสียซ่อมนี่แหละ
ช่างพูดนะเนี่ย ก็ไม่มีเวลาเลยไปเรียนจบแล้วเอาไปเข้าอู่ซ่อมแอร์เออฉันรับรองได้รับประกันได้เลยนะเพื่อนมาบ้านฉันเมืองเริงทั้งที
แดดร้อนมากเลยวันนี้
เศรษฐีบ้านด่านกรุงไกรลาศ รับประกันว่าก้นถึงฟากปากถึงข้าวแน่นอนอยากกินอะไรบอกเลยเอาอะไรดี
เป็ดต้มน้ำปลา
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงเอาเป็ดยังไงเล่ามันฆ่าเป็ดไปแล้วรองเท้ากุชชี่ตัวไหนมันจะไปใส่
เออ
เขาก็
เรียกใครจะใส่ได้อ่ะ
เอาล้อให้เป็ดลูกเป็ดมันโตก่อนไง
ไม่เอา เปลี่ยนเป็นไก่ต้มน้ำปลาแล้วกัน
โอ้เอาเป็ด
เพราะว่าเป็ดที่เลี้ยงไว้เป็นโอ้โหหลายแสนตัวนี่สนิทกันมากรักมากผูกพัน คือ
จำชื่อได้หมดว่างั้นเถอะ
เออจำได้แกไม่เลี้ยงไม่รู้หรอกในความผูกพันเนี้ยนะเอาเป็นไก่ต้มน้ำปลาแล้วกัน
มันห้อยชื่อที่มึงสลักเป็นทองให้มันใช่ไหม ห้อยชื่ออ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าว กูไปจำบ้านไหนมาวะ
เอาเป็นว่ารออยู่ตรงนี้แล้วกันแต่ว่าข้างนอกมันจะร้อนนิดนึงเดี๋ยวมีคนใช้สาวสวยๆเดี๋ยวให้ออกมา
เอาไก่
ไม่เอาถ้ามีผู้หญิงนี่เดี๋ยวกลับเลย
ต้อนรับ เฮ้ยทำไมอ่ะ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบเหรอ
ไม่ชอบ
จริงปะเนี่ย
จริง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ผู้ชายออกมาต้อนรับกัน
เออดีดีอันนี้ชอบ
อะไรเนี่ยมึงเป็นคนยังไงเนี่ย
ถึงว่าทำไมมึงชื่อไอ้หล่อ
นั่นไง
มึงชอบคนหล่อนี่เอง
เออเดี๋ยว
เอาไก่ต้ม3 ตัว
แค่สามตัวมันจะไม่อิ่มเหรอเพื่อน
เดี๋ยวกูเอาไปฝากไอ้นู่นนี่ไงไอ้อะไรนะมันชื่ออะไรวะเพื่อนเรานาเรศ
นาเรศนาเรศ จำอะไรได้บ้างเนี่ย
จำได้ก็มึงเพื่อนกูไงมึงชื่ออะไรวะไอ้เมืองเลิก
ไก่ต้มน้ำปลา
3 ตัว
ไก่ต้มน้ำปลาเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอะไรที่น่ากินอีกเนี่ยอร่อยอร่อยเดี๋ยวทำเผื่อไว้เลย
จัดไปเลย
เดี๋ยวมึงสับเลยนะ
เออก็เดี๋ยวต้องสับไก่อยู่แล้วรออยู่ตรงนี้หน่อยแต่ว่าแดดร้อนนิดนึงเดี๋ยวฉันน่ะให้คนใช้ออกมาต้อนรับเออรอหน่อย
ไวๆเข้านะ ผิวเสียหมด
พ่อครับพ่อขุนรุ่ง เมืองเริงกลับมาแล้วครับพ่อ แม่ขุนเดือน เมืองเรืองกลับมาแล้วครับแม่ พ่อขุนรุ่งแม่ขุนเดือน เมืองเริงกลับมาแล้วครับ
มองเห็นบันไดบ้านนะ
บันไดหัก นี่ ทำไมพ่อกับแม่ปล่อยให้บันไดหักแบบนี้เนี่ย นี่ แล้วพ่อกับแม่ไปไหนเนี่ยทำไมเงียบแบบนี้ อยากย่ายเต็มไปหมดเลย แล้วคนใช้ไปไหนกันหมดเนี่ย พ่อขุนรุ่งแม่ขุนเดือน เมืองเลิงกลับแล้วครับ พ่อขุนรุ่ง ที่พ่อกับแม่ไปไหนเนี่ย ทำไมบ้านรกร้างแบบนี้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ลุง ลุงครับลุงป๊อก
เออว่าไงหนู
อ๋อ ตกใจหมดเลยนึกว่า ไปกินข้าวกับผู้หญิงซะแล้ว ไม่งั้นไม่รู้จะถามใครเลยครับเนี่ยลุง
อยู่จะลูก จะไปกินกับใครแต่ไม่มีใครกินด้วยแล้ว
ลุงจำผมได้ไหมครับผมเมืองเริงลูกชายพ่อขุนรุ่งแม่ขุนเดือน
อ๋อ เจ้าเมืองเลิงเหรอลูกของพ่อขุนลุ่งกับ
ใช่ครับ
แม่อุ่นเรือนทำไมลูก
พอดีว่าผมเพิ่งเรียนจบแล้วก็เพิ่งกลับบ้านมาวันนี้แต่ว่าผมอยากจะรู้ว่าพ่อกับแม่เขาไปไหนเหรอครับลุงบ้านเงียบมากเลยครับลุง
เอ็งไม่รู้จริงๆหรือไง
ไม่รู้เลยครับลุง
ก็พ่อเอ็งออกทำศึกกับพวกหงสาวดี แล้วก็หายสาบสูญไปเลยไม่รู้ว่าเป็นหรือตาย
แล้ว
ส่วนแม่เจ้าอุ่นเรือนน่ะถูกพวกหงสาวดีจับตัวไปลูก สร้างความตกใจกับเจ้าเมืองเรืองเมื่อรู้ความจริงจากลุงข้างบ้านที่บอกกล่าว
มันเข้าไปนานจังวะ นอกบ้านมันก็แดดร้อนแล้วเนี่ยเฮ้ยไวๆเฮ้ย ร้อน
ได้ฟังข่าวเขา กล่าวว่า ชาว หงสาวดี ศัตรูร้าย
ได้ไก่แล้วตัวนึงเว้ย
ใจ ดี มันย่ำยี ยุ่งเหยิง
สองตัวแล้วเว้ยทำไมมันสับไวจังวะ
พ่อแพ้ศึกหงสา ก็เกิดปัญหา พ่อหาย หรือไปลอยคอ รอความตาย อยู่กลางสาย น้ำเจิง พวกคุณรุ่ง มาหาย หรือมีคนร้าย มาอุ้ม หรือมีคนร้าย ไปตายซุ่ม อยู่ตามพุ่ม ไม้พาง ชาวหงสาวดี
สามตัวพอแล้วเว้ย
นั้นก่อให้มี สงคราม
น้ำจิ้มซีฟู้ดไม่ต้องเลย
พ่ออาจตาย แม่หายตาม
นานมาก
เลยเกิดความ ยุ่งเหยิง หงสามันนำ สงครามมาเกิด ทำให้กระเจิด กระเจิง
นี่มันสับไก่ให้สี่ตัวแล้วนะ
เฮ้ยพอแล้วเว้ย
พอแล้ว
เก็บไว้เลี้ยง
ให้คนออกมาต้อนรับได้แล้วเพื่อน
อยู่ใน ไอ้ชาวหงสา
ขายห้าตัวแล้วนะ
อยากเห็นหน้าสักคน
เดี๋ยวก็กินไม่หมดเลย
เมื่อความสุขฉัน ถูกปล้น ทั้งพ่อปน แม่ปาง ตอนนี้ก็หยุด สงคราม
หกตัวแล้ว
จะขอตามไปดู แม่อยู่ที่ไหน จะได้รู้สึกศัตรู มันเลิง จะตามไปสู้ กูเกียรติศักดิ์ ให้มันรู้จัก เมืองรัง
มันสับมาให้เจ็ดตัว มันต้องเอามาเยอะกินไม่หมด
พ่อคุณลูก แม่บุญเดือน เมืองเดินสัญญา ว่าเมืองเดินจะฆ่าชาวหงสาวดี แก้แค้นให้พ่อกับแม่ให้ได้ พ่อคุณลูก
เจ็ดตัวพอ
เมืองเดินสัญญากับพ่อ เมืองเดินจะตามหาแม่ให้เจอให้ได้แม่บุญเดือน
น้ำปลามันจะพอต้มเลยวะ
สายตาเมืองเริงมองเห็นเพื่อนทั้งสอง
ไอ้พวกชาวหงสาวดี มาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร
เอาแล้ว
ฆ่าพ่อแม่ของกูตาย ไอ้ใจชั่ว
แต่ก็ร้อนผสมประสานกับความ
ไป ใจเย็น
ฆ่าพ่อกู
โกรธ
ใจเย็น
ไฟร้อนแรง
กูจะฆ่า
เอาหน้าคุมหัวคู่หู
กูจะฆ่ามัน
เอาเฮ้ ไม่เห็น รอดไป
พวกหงสา
ไม่เห็นย้อนไปย้อนมา เอาแล้วครับ รอดเลยเฮ้ย
เฮ้ย บ้าบ้าเลย
เฮ้ย ไอ้รอรอดเหลือแต่ไอ้แหลม
กูจะฆ่ามึง
ไอ้มึงใจเย็นก่อน
มึงฆ่าพ่อกู
กูให้มึงแล้ว
มึงฆ่าพ่อกู
ไอ้
เฮ้ย
กูแล้วใจเย็นก่อน
เฮ้ยเอาช่วยกันจับแล้วเฮ้ย
ไป
เฮ้ย
กูจะฆ่ามึงไอ้พงศาวดี กูจะฆ่ามึง
อ้าวเฮ้ยนั่นเป็นอะไรไปแล้วนะ
กูจะฆ่า ไป
เข้ามาแย่งดาบมันก่อน
ไปกูจะ สาวดี
มึงเข้ามาจับมันก่อนสิ
ไป กูฆ่าพ่อ
เดี๋ยวแป๊บนึง ไงล่ะ ฮะ มึงไม่เข้ามาแย่งดาบล่ะ
เอ้าเนี่ยเอาไป
แล้วมึงจะถือดาบไปทำไม
เรียกดาบ
หรือว่ามีอะไรจะพูด พูดเราดิ
ไอ้ แย่งดาบนี่มึงแย่งดาบไป
เอากูไม่แย่ง
เฮ้ยมาแย่งดาบไปอ่ะ
มึงฆ่าพ่อกู
มาแย่ง
กูไม่แย่ง
มาแย่งดาบ
กูไม่แย่ง
มาเร็วๆเอา
ไป
กูไม่แย่งกูกลัวดาบ
ไป
นี่ รอแป๊บเดี๋ยวฟันหน้าไอ้เหี้ยนี่แป๊บ
เออไม่ต้องอันนี้ดีกว่า
พอสลับพื้นที่
ไอ้พวก
เดี๋ยวก่อน
ไอ้รอ
กูโคตรทา จับกูได้ กูโคตรทานะ
นี่แกสองคนเองเหรอไอ้หลอไอ้แหลม
หายบอกมาบ้านมึงก้นถึงฟากปากถึงฟาก นี่ก้นยังไม่ทันถึงฟากเลยปากจะแดกดาบซะแล้ว
มึงโกรธอะไรพวกกูเนี่ยฮะเพื่อน
มึงเป็นอะไรอ่ะ
มึงเป็นอะไร
พอดีว่า ฉันเพิ่งได้รับข่าวร้าย ว่าก่อนที่ฉันจะกลับมา พ่อขุนอุ้มไปทำศึกกับชาวหงสาวดี
เออ
ก็หายตัวสาบสูญ ไม่รู้ว่าเป็นหรือตาย ส่วนแม่อุ่นเดือนของฉัน ก็ถูกไอ้พวกหงสาวดีจับตัวไป เป็นตายร้ายดียังไงบ้างไม่มีใครรู้เลยเพื่อน ฉันเสียใจมาก ฉันช็อกกับเหตุการณ์ที่ฉันเพิ่งได้รู้ พอฉันออกมาเห็นแกสองคนเอาผ้ามาโพกหัว เลยทำให้ฉันเข้าใจผิด ว่าแกเนี่ยคือผู้หงสาวดี เลยคว้ามีดไล่ฟันพวกแกฉันขอโทษจริงๆเฮ้ยอะไรเนี่ย
เออ อะไร
ลูกกู โอ้ไอ้พวกหน้าพวกตาไม่ได้แล้วพวกมึงเนี่ย กูเอง
ขอโทษพี่แหลม
มึงโกรธเคืองอะไรขนาดนั้นเพื่อน
แกจะไม่ให้ฉันโกรธได้ยังไง ไอ้พวกหงสาวดี มันอาจจะฆ่าพ่อของลูกพ่อของฉันตายกลางสนามรบก็ได้นะเพื่อน
เขาอาจจะยังอยู่ก็ได้เพื่อนมึงเชื่อกูเขาอาจจะยังไม่ตายมึงต้องออกไปตามหาพ่อหาแม่มึง
ฉันขอโทษ ตอนแรกฉันตั้งใจ เฮ้ย
เฮ้ยกูแค่เสยผม เสยผมนี่ ไปหาวะอะไรบังโงเฮงไม่ได้เลยเว้ย
ตอนแรกนะ ฉันตั้งใจว่าพาเพื่อนมาที่บ้านจะต้อนรับขับสู้ให้กินอย่างอิ่มหนำสำราญ
เออ
แต่ว่า
วิ่งกันหนำเลย
เฮ้ยหงสาวดีนี่
เฮ้ย
ไอ้ใส่หมวก
พี่เขาใส่หมวก
เอาออกเอาออกใครใส่หมวกเอาออกก่อน
เอาออกก่อน มันโมโหหน้ามืดตามัวไปแล้วเนี่ย
หน้ามืดไปหมดแล้วโดนกับพ่อมันโดนจับอ่ะ
ตอนนี้เนี่ยฉันไม่เหลืออะไรแล้วเพื่อน เฮ้ยหงสาวดี
เอ้ย เฮ้ยจับท้องจับท้อง
ปล่อย
แกก็ถอดหมวกสิ
เอ้า แล้วทำไมบอก
ทำไมถอดหมวกก็ยังเหมือนพม่าเลย
ก็เราหน้าตาเหมือนกัน
ใช่ใช่
ตอนนี้เนี่ยฉันไม่เหลืออะไรแล้วเพื่อน ฉันขอโทษจริงๆที่ต้องพาแกสองคนมาลำบากกับฉัน
แต่ไม่เป็นไรนะเพื่อนนะ
อืม
ไม่หรอกเราเคยลำบากกันมาแล้วมึงจะไปไหนกูก็ไปกับมึงมึงจะไปตามหาพ่อกูก็จะไปกับมึงเราเป็นเพื่อนกันแล้วเพื่อนตายเราเป็นเพื่อนตายกันแล้วรู้เปล่าเพื่อนเจ็บเราก็เจ็บ บอกแล้วไงอย่าให้เอาหมาขึ้นลงลิเก
ใครอุ้มหมาขึ้นอีกแล้ววะ กูไปไหนเอ้ยมึงไปไหนกูไปด้วย ไปกับมึงกูไม่ทิ้งมึง
แกแน่ใจนะไอ้หล่อไอ้แหลม
กูมั่นใจ
ว่าแกจะไปเผชิญโชคชะตากับฉัน
เออ
แต่ว่าตอนนี้ฉันลำบากจริงๆเลยนะ
ลำบากก็ลำบากกัน
คงจะต้องไปตายเอาดาบหน้าแล้วนะเพื่อน
ได้เลยดาบไหนก็พร้อมตายกับมึงอะ
โอ้โชคเอ๋ยโชคชะตา โชคชะตาฟ้าลิขิตทำให้ชีวิตของเมืองราง ต้องชอกช้ำ
ลูกนี้ไปมองปลาเค็มก็ดีแล้วกู
ไปแหลม
เออไปไปไป
ไปตายเอาดาบหน้านะเพื่อน
ไปไหนก็ไปด้วยเออไป
แน่ใจนะว่าจะไปกับฉันน่ะ